สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แลงวันเสาร์เลิกเวียกไวพี่น้องมื้อนี้กะเฮาได้เป็ดมากินแลงพี่น้อง ตอนน้องหล้าหากะคั่วเป็ดแล้วเนาะตอนคั่วตอนหยังก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าฟ้าวแห้ง ออกไปเบิ่งห้องเบิ่งหยังมีแผนว่าจะย้ายห้อง อ่าในสิ้นปีนี้เนาะก็ยังรอเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดว่าจะได้ย้ายหรือบ่เนาะแต่ว่าน้องหล้าก็ไปถามราคาห้องไว้แล้ว ราคาห้องก็ตกอยู่ประมาณเดือนหนึ่งสองพันเก้าพี่น้อง แต่แบบมีค่ามัดจำแม่นหยังแต่ว่าน้องหล้าถามแล้ว ค่ามัดจองมัดจำก็คือ เวลาเราออกเพิ่นจะบ่ส่งคืนเนาะอ่ะเข้ามาเรื่องเฮ็ดเลือดอ่าเฮ็ดปิ้งเป็ดกินพี่น้องมื้อนี้ได้เป็ด แต่เราเฮ็ดเลือดบ่เป็นเนาะเราก็เลยไปให้ข้างห้องเฮ็ดให้ให้ติ๊งน้องไป มาแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใด
ถ้าจังน้อยจังน้อยกาม
ว้าว
ต่ำๆเลย
อันนี้คน
อันนี้เอาไว้ต้ม
ไปเฮ็ด เออเลือดเอาไว้ น้ำปลาเอาไว้ นี่ก็คือปิ้งเป็ดเฮาพี่น้อง ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มใกล้สิสองทุ่มแล้วเฮาหากะคั่วเป็ดแล้วหากะอ่าเริ่มปิ้งพี่น้อง ต้องรอมันสุก
เฮ้ย ยานมันโบอันนั้นอะ
เออ
เนาะ
ของเฮาสิกามยานว่าเพื่อมันโบอันนั้น
อ๋อ
โอ
อะนะ
อ้ย่าละเฮ้ย
บ่กล้ามก็อย่า
แต่ว่าของเรือได้ของเรือได้อยู่ที่
เฮ้ย
เรือแล้วบ่เฮ้ยอิ่มแล้วบ่
เฮ้ย หมูมาพี่มาพี่เฮาเจ็ดหนูนี่นะนี่
ฮะ
เด้นี่อย่ากามมันนี่นี่
กามแล้ว
กามบ่เฮ้ยนี่นี่
กามแล้ว
กามอยู่หรอกเนาะจังไงเนาะเด้มันตันอยู่เนาะ
เออมันก็ใช้ได้ยังมีแต่ห้อยพวกหอพวกหอมเพื่อมันอันนั้น
เออเขาคั่วเขาคั่วใส่
เพื่อยานโบกามนั่นนะแบบนี้
เออเออขอบใจเฮ้ย
ขอบใจ
อิ่มอยู่บ่จุหมู่ฮะ
โอ้ย
ใส่เข้าหลายๆบ่เฮ้ย
บ่อิ่มกับปั้นข้าวไส้แบ่งมาให้เฮาแล้วก็ได้ เพราะว่าน้องลากับหมู่ข้างห้องเนาะสั่งเป็ดมานำกันพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ย้านเฮ็ดให้เฮาบ่กามก็เลยเพิ่นเอาของเพิ่นมาให้ <laughs> ย้านน้องลาบ่ได้กินพี่น้อง เดี๋ยวน้องลาให้เบิ่งหน้าตา เครื่องเคียงพี่น้อง อันนี้ของเพิ่นแบ่งมา อันนี้ของน้องลาเฮ็ดได้จังกินเบิดสองคน นี่คือปิ้งเป็ดของเฮาถ่านเริ่มจวดแล้ว เริ่มมีกลิ่นอายหอมเลยพี่น้อง คนครัว คนล้างก็คือ <laughs> เอ้ยยิ้มแน่เห็นว่าได้ล้างถ้วยหลายก็ได้
พุทตา
ผักใส่มันหยังก็คืออยู่ในสวนนี่แหละเนาะพี่น้องเราเก็บในสวน มา มาเบิ่งทางนี้ต่อนี่ขึ้นอายตัวตัวปิ้งเป็ดเฮาเดี๋ยวน้องลาเดี๋ยวเราจะมาซีมเลือดแปลงพี่น้อง หิวมานานโอ้แข็งแก๊กเลยเอ้ย
ฮะ
แข็งแก๊กเลย
ของเราเนาะ
อืม
หักเนาะ
อืม แซ่บเลยเอ้ยอืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
เฮ้ยอันนี้
เจ้าจะกลัวปะ
กลัวหยังกลัว
ผ่าตัวนี้บะแซ่บของเขามีเพชร
เอาเจ้าก็ช่วยใช้ดิหมักเพชร
มีเพชรสดเพชรแดง
เพชรเกี่ยวก็ได้เอา
เฮ้ยแซ่บเลยนี่อืมแซ่บแห้งพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ไปไปนั่งกินถ้าปิ้งเป็ดสุกเนาะ เดี๋ยวพริกปิ้งก่อนอืมว้าว ว้าวอืมหอมไปเนาะ
อืม
แต่ก็สิกินเลือดแปลงก่อนแล้วก็อิ่มก่อน โอ้ยเออเออโอ้ยอะไรกันเนี่ย
ไปล้าง
ไปไปย่อเข้าไปกินจักหน่อยได้
มามาพี่น้อง
มาพี่น้อง
ช้ำๆปิ้งเป็ดช้ำๆเลือดแดงเนาะ
กินเลือดน้ำน้องล่า มะนาวหัวเนาะ
อืม
Messenger เขาเว้าในอะไรวะของดีพี่น้อง ของดีของการกินเป็ด
ได้บ่
อืมแซ่บแห้ง
มาชิมเบิ่งกินแต่ตอดมันดอกเลือดบ่ได้กินสู้กินดอก
กินจะเข้าเป็นเป็ดยังบ่สุกพี่น้องอืม
แซ่บเนาะ
อืมปีนึงแล้วบ่ได้กิน
เห็นแต่เขาเอาลงเฟซบ่
อืมเขาลงเฟซน้ำลายเหยน้ำคุมื้อ อืมเผ็ดยัง
ได้จอก จอกไปใส่ละจอก
เนาะเนาะ ชิมมันตัวสุก สุกก็แซ่บ กินบ่เบิดก็คั่วไว้ มึงอะ อัดติบข้าวก่อน ข้าวสิกระแดงก่อนปิ้งเป็ดสุก เผ็ด
อร่อย อืม กินมันไม่ตัวสุก อืม
อ่าพี่น้อง ตอนนี้กะ ปิ้งเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เราจะมากิน ข้าวพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันกินข้าวกับปิ้ง เป็ดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องลาก็จะขอลากินข้าวแลงไปนอนก็เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย